คุณผู้ชมขาคาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้ชวนคุณผู้ชมทำขนมจีนน้ำยากันค่ะ คุณผู้ชมขาน้ำยาของนานาวันนี้จะชวนคุณทำน้ำยาหมูสับที่เรียกได้ว่าทำง่ายมากๆกระพริบตาแป๊บเดียวคุณก็สามารถได้น้ำยาหม้อหนึ่งทานได้ทั้งครอบครัวแล้วละ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะผัดตัวน้ำยาของเราก่อนวันนี้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตค่ะน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดีนำมาปรุงอาหารได้อย่างอร่อยลงตัวนะ ไม่ต้องกังวลนะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะมานั่งโขลกเครื่องแกงมานั่งปั่นเครื่องแกงเองวุ่นวายหรือเปล่าวันนี้นานามีตัวช่วยค่ะคุณขา เพียงคุณแค่มีนี่เลยเครื่องปรุงน้ำยาตราโลโบห่อเดียวคุณก็สามารถทำเมนูน้ำยาอร่อยๆได้แล้วข้อดีคือไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่เจือสีด้วยค่ะถ้าทำน้ำยาปลาก็ใส่น้ำยาปลาทำไก่ก็ใส่ไก่วันนี้ทำเป็นน้ำยาหมูสับเครื่องปรุงน้ำยาตราโลโบค่ะนี่นะ ผัดจนกระทั่งตัวน้ำยาของเราเนี่ยนะคะกระจายตัวในน้ำมันแล้วก็หอม พอตัวเครื่องแกงของเราเริ่มมีกลิ่นหอมใส่หมูสับลงไปวันนี้นานาเลือกเป็นเนื้อหมูสับติดมันนะคะเวลาใช้เนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็เวลามันเนี่ยนะคะสุกเนี่ยมันจะอร่อยชุ่มฉ่ำมากผัดหมูสับของเราจนกระทั่งหมูสับของเราเริ่มสุกแล้วก็ใส่กะทิลงไปก่อนค่ะ พูดถึงกะทินะวันนี้ใช้เป็นนี่ค่ะอัมพวากะทิ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองค่ะ เทกะทิไปก่อนส่วนหนึ่งค่ะผัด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 เราจะผัดเขาไปเรื่อยๆแบบนี้หมูเริ่มสุกแล้วด้วยความที่เป็นน้ำยาหมูสับอะค่ะเนื้อของเขาเนี่ยจะไม่ได้ข้นเหมือนน้ำยาปลาเพราะฉะนั้นวันนี้นานาเพิ่มเนื้อของการรับประทานน้ำยาให้อร่อยยิ่งขึ้นนานาใส่เจ้าเห็ดลงไปด้วยค่ะวันนี้ใช้เป็นเห็ดนางฟ้าสับละเอียดแบบนี้เวลาทานเข้าไปเนี่ยนะเนื้อน้ำยาของคุณก็จะข้นด้วยอย่าเพิ่งตกใจนะผัดไปสักครู่เดียวเห็ดเนี่ยนะคะจะฟุบแล้วก็จะเริ่มมีน้ำเข้ามาแล้วเราก็เติมกะทิขั้นตอนสุดท้ายปรุงรสกันดีกว่าพูดถึงอาหารไทยน้ำปลาสำคัญมากค่ะเวลาเลือกซื้อน้ำปลาเนี่ยนะคะส่วนตัวที่บ้านเลือกใช้น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมค่ะปราศจากสารกันบูดและผงชูรสเพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยที่สำคัญรสชาติเขาไม่เค็มโดดอะทำอะไรก็อร่อย ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะใส่ลูกชิ้นหมูลงไปเพิ่มอาหารไทยเนี่ยนะคะขอตัดรสหวานนิดนึงค่ะนานามีน้ำตาลปี๊บหน่อยเดียวใส่ลงไป จากนั้นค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 น ใส่กระชายลงไป จากนั้นเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะต้มจนกะทิของเราเดือดแล้วก็ปิดไฟได้เลย ก่อนยกลงนะคะใส่พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบแบบนี้ลงไปเพิ่มสีสันนิดนึงค่ะแต่วันนี้น้ำยาหมูสับของนานาไม่ได้มีแต่หมูสับนะนานาใส่ตับลงไปด้วยมีเทคนิคการทำตับหมกให้อร่อยมาให้คุณผู้ชมดูพร้อมๆกันด้วยค่ะเดือดแบบนี้แล้วนะคะพักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวทำตับหมกก่อนแล้วก็เสิร์ฟคู่กับขนมจีนรับรองเลยล่ะว่าขนมจีนน้ำยาหมูสับวันนี้ของคุณจะอร่อยเด็ดสุดๆไปเลย หลายๆคนที่ชอบทานตับอะอย่างนานาเวลาทานตับก็จะรู้สึกว่าโอ้ยเวลากินตับหลายๆที่เนี่ยนะเขาทำสุกเกินไปพอเวลาตับสุกเกินไปแล้วเนี่ยเนื้อตับของเราจะแข็งกระด้างค่ะวันนี้เนี่ยนะคะนานาใช้วิธีการแบบนี้คุณตั้งกะทิร้อนๆนะคะแล้วก็ใส่ตับหมูลงไปหลังจากใส่ตับหมูลงไปปิดไฟเลยค่ะคนสักครู่เดียวเราก็จะได้ตัวตับหมูนุ่มๆทานคู่กับขนมจีนน้ำยาหมูสับเข้ากันมากๆเลยแน่นอนกะทิที่ใช้ก็อัมพวากะทิ 100% เหมือนเดิมนะจ๊ะ กะทิร้อนจนเดือดแบบนี้ปิดไฟเลยค่ะ ใส่ตับหมูของเราที่สไลด์ลงไปจากนั้นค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 นสักครู่เดียวเองตับของเราก็จะสุกนุ่มเนี่ยค่ะเสิร์ฟคู่กับขนมจีนน้ำยาเดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟพร้อมๆกันเนี่ยคุณดูเนื้อน้ำยาหมูสับของเราสิน่ากินแบบนี้เลย น้ำยาร้อนๆค่ะใส่ลงไป เพิ่มตับนุ่มๆของเราลงไปด้วยค่ะ เนี่ยดูสิ แล้วก็จะมีกะทิหอมๆอยู่ข้างบนนะโอ้โหดีมาก แบบนี้เลยตับชมพูชมพูอย่างนี้เลยค่ะแล้วแน่นอนวันนี้นอกเหนือจากตับหมูสับแล้วคุณขานานาเอาเจ้ากุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ของคุณพ่อเนี่ยนะคะเนื้อเยอะมันน้อยไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังไปต้มนะคะแล้วก็ทอดจนกรอบแบบนี้ใส่กระปุกไว้จะเอามากินคู่กับอะไรก็อร่อยวันนี้จะกินคู่กับขนมจีนน้ำยาหมูสับ พริกขี้หนูแห้งทอดค่ะวางข้างบนนิดนึงนะคะอยากได้เผ็ดมากขึ้นก็เคี้ยวพริกไปด้วยโอ้โหรับรองเด็ดโหระพานี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะนี่เลยเมนูของนานาวันนี้ขนมจีนน้ำยาหมูสับค่ะ วันนี้นานาทำขนมจีนน้ำยาหมูสับที่เรียกได้ว่าใส่ตับนุ่มๆทานคู่กับกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยโอ้โหสูตรนี้อร่อยมากคุณลองเอาสูตรของนานาไปลองทำกันดูนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเนี่ยนะคะอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้เขามีเมนูคัพเค้กมาฝากค่ะมีแฮมแล้วก็มีไส้กรอกด้วยติดตามชมสักครู่เดียวค่ะ
กับเมนูของอาจารย์เมย์ Ham and Sausage Cupcake ครับนี่นะครับนุ่มๆแบบนี้เลยโอ้โหปึ๊บเหมือนติดสปริง
แต่ช่วงนี้นานามีหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานสุดๆไปเลยจากโลโบมาฝากไปชมพร้อมๆกันนะคะ
อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาทำคัพเค้กสังขยาแบบง่ายๆ ด้วยไมโครเวฟเครื่องเดียว ขั้นตอนการทำก็ไม่วุ่นวาย เพียงใช้ผงสังขยาชาไทย ตราโลโบซองเดียวมาฝากกันค่ะ กับคัพเค้กสังขยาชาไทยไมโครเวฟ วิธีทำ ใส่ผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู และเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เติมน้ำชาไทยเข้มข้น นมข้นจืด และน้ำมันพืช คนจนส่วนผสมเนียนเข้ากัน ตักใส่ภาชนะ นำเข้าอบในไมโครเวฟ ใช้ไฟแรงสูงสุดนาน 1 นาที จนกระทั่งสุกขึ้นฟู นำออกจากไมโครเวฟแล้วพักไว้ เทผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำร้อนจัด คนผสมให้เข้ากัน ตักส่วนผสมสังขยาชาไทยลงบนคัพเค้กชาไทยที่เตรียมไว้ บีบแต่งด้วยวิปปิ้งครีม วางคุกกี้ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูคัพเค้กสังขยาชาไทยไมโครเวฟ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้ลิ้มรสเนื้อเค้กกลิ่นหอมสังขยาชาไทย ท็อปปิ้งด้วยหน้าสังขยาชาไทยและวิปปิ้งครีมสุดฟิน รสชาติกลมกล่อม แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วเลยค่ะ